จัดแข่งขันฟุตบอล องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่คัพ ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ ยี่สิบ มีเข้าร่วม สี่สิบห้า ทีม ชิงเงินรางวัลรวม สิบล้านสามแสนกว่าบาท เริ่มเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมพระนางชั้น สาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่หมู่ที่ เจ็ด บ้านคลองหิน ตำบลสายไทย อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์ กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนายณรงค์ ชนะกุล กรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่ และนายวิกรม พันเล่ง หัวหน้าฝ่ายกิจการกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ ร่วมแถลงข่าวการจัดการแข่งขันฟุตบอล องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่คัพ ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจับสลากแบ่งสายการแข่งขันซึ่งมีทีมต่างๆ จากพื้นที่ แปด อำเภอเข้าร่วม สี่สิบห้า ทีมค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด มกราคม จนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามกีฬากลาง สนามบน และสนามล่าง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ บ้านตลาดเก่า ตำบลกระบี่ใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ สนามกีฬาโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ บ้านคลองหินหมู่ที่ เจ็ด ตำบลสายไทย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ และสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลปะกาไสหมู่ที่ สาม บ้านหนองผักชี ตำบลปะกาไส อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ โดยนายสมศักดิ์ กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ได้กล่าวว่า การแข่งขันฟุตบอลดังกล่าว เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องสร้างเยาวชนให้มีการพัฒนาศักยภาพมีความเป็นเลิศทางด้านกีฬา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กมีความสามารถทางด้านกีฬา ได้มีโอกาสเข้าไปสู่สถาบันการศึกษาในอนาคต ได้โดยใช้ความสามารถพิเศษทางด้านกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ จึงจัดให้มีการแข่งขันฟุตบอล องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่คัพ ต้านภัยยาเสพติด เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หันมาสนใจกิจกรรม ด้านการกีฬาฟุตบอล เพื่อให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดี ทั้งร่างกายและจิตใจ ห่างไกลจากสิ่งเสพติด มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจาก แปด อำเภอ ส่งเข้าร่วมแข่งขันจำนวน สี่สิบห้า ทีมค่ะ แบ่งเป็นอำเภอเมืองกระบี่และอำเภอเหนือคลอง ส่งอำเภอละ สิบ ทีม อำเภอคลองท่อม หก ทีม อำเภอเกาะลันตาและอำเภออ่าวลึก ส่งอำเภอละ ห้า ทีม อำเภอปลายพระยา อำเภอเขาพนม และอำเภอลำทับ ส่งอำเภอละ สาม ทีม ซึ่งแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด สายด้วยกันค่ะ นายสมศักดิ์ได้กล่าวอีกว่า โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ได้ตั้งเงินรางวัลรวม สิบล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท ซึ่งทั้ง สี่สิบห้า ทีม สามารถชิงเงินรางวัลออกเป็นดังนี้ค่ะ ทีมชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ หนึ่งถึงสาม จะได้รับถ้วยเกียรติยศ เหรียญรางวัล เกียรติบัตร จำนวน สองแสน บาท หนึ่งแสน บาท และ ห้าหมื่น บาท และ สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมเงินโครงการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาหรือโครงการพัฒนาท้องถิ่น หนึ่ง โครงการ จำนวน ห้า ล้านบาท สาม ล้านบาท และจำนวน สอง ล้านบาท โดยเป็นโครงการที่สามารถดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นอกจากนี้ยังมีรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม ประเภทเยาวชน รางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม รางวัลผู้ทำประตูรวมสูงสุด รางวัลละ สามพัน บาทค่ะ รางวัลทีมยอดเยี่ยม ห้าพัน บาท จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ และจังหวัดใกล้เคียงที่สนใจ ในกีฬาฟุตบอลสามารถเดินทางมาชมได้ค่ะ นายณรงค์ชนะกุล กรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่ได้กล่าวว่า นับเป็นความโชคดีของเด็กและเยาวชนจังหวัดกระบี่ ที่หน่วยงานและองค์กรต่างๆ ซึ่งมีหน้าที่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมการออกกำลังกาย ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งปี และครอบคลุมไปยังผู้เล่นกีฬาทุกเพศทุกวัย เป็นการสร้างพื้นฐานให้เกิดความสนใจในการเล่นกีฬา สำหรับนักกีฬาที่เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอล องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่คัพ จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ซึ่งมีการคัดเลือกจากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่ เพื่อเข้าร่วมทีมฟุตบอลของจังหวัด ในการแข่งขันฟุตบอลในนามทีมของจังหวัดกระบี่ จะเป็นการสร้างชื่อเสียงให้แก่ตนเองและครอบครัว และจังหวัดกระบี่ของเราต่อไปจะเห็นได้ว่าการเล่นกีฬาฟุตบอลไม่ใช่เป็นการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว แต่มีโอกาสได้เข้าสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ สร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ให้แก่นักกีฬาด้วยค่ะ จะเห็นได้จากนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย และสโมสรฟุตบอลที่มีชื่อเสียง จะมีนักกีฬาของจังหวัดกระบี่เข้าร่วมอยู่ด้วยเสมอ ประกอบกับรัฐบาลได้ประกาศให้จังหวัดกระบี่เป็นเมืองกระบี่กีฬา โดยมีเป้าหมายหลักในการส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนออกกำลังกายและเล่นกีฬาจนเป็นวิถีชีวิต ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลดังกล่าว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้ เพื่อจังหวัดกระบี่จะได้มีโอกาสคัดเลือกนักกีฬาที่มีความสามารถเป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าสู่การเล่นในระดับภาคและระดับประเทศต่อไปค่ะ นายวิกรม ผันเล่ง หัวหน้าฝ่ายกิจการกีฬา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ ได้กล่าวว่าการแข่งขันฟุตบอลองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่คัพต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ ยี่สิบ มีทีมทั้งหมด สี่สิบห้า ทีม แบ่งเป็นแข่งขันออกไป สิบสี่ สาย สายละ สาม ทีม แบบพบกันหมดคัดเลือกเอาทีมอันดับ หนึ่งถึงสอง รอบสองเหลือ สามสิบสอง ทีม เป็นการแข่งขันแบบแพ้คัดออกจนเหลือ สิบหก ทีมค่ะ รอบสาม แข่งขันแบบแพ้คัดออกเหลือ แปด ทีม รอบสี่ แข่งขันแบบแพ้คัดออกเหลือ สี่ ทีม รอบรองชนะเลิศ แข่งขันแบบเอาทีมอันดับหนึ่งของแต่ละสายมาชิงชนะ เป็นอันดับหนึ่งและสอง และเอาทีมอันดับสองของแต่ละสายมาชิงอันดับสาม โดยคู่เปิดสนามเป็นการแข่งขันระหว่างทีมองค์การบริหารส่วนตำบลโคกยาง กับทีมองค์การบริหารส่วนตำบลดินอุดม เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ ที่สนามกีฬากลางล่าง มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ บ้านตลาดเก่า ตำบลกระบี่ใหญ่ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ค่ะ News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน